โอเคครับ สวัสดี ชาวอะไรดี ผมยังไม่รู้นะ เรามีเที่ยวกันเราทำคลิปนี้เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมเที่ยวกับเราด้วย
วันนี้มาใครครับเฮียเกียร์ร้อยศพ
เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ
กับโอทางโค้ง
อ๋อ
เบียร์จัน เฮ้ยหล่อว่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะเดินทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันเลยโปรดติดตามชมครับยาฮู คุยกับกล้องหน่อย
ครับ
ดีอะไร
แน่นแน่นแน่น
แน่นๆนะ
นี่ใกล้จะถึงบ่อพลอยแล้ว
ฮะ สวยไหม แต่ที่สำคัญคืออะไร
นี่อ่ะชิคเบียร์
ขาดไม่ได้ครับผม เอาไปก่อน พี่เกียร์ครับวันนี้ทำอะไรให้พวกผมกินเนี่ยเอาพี่เกียร์พี่เกียร์ไม่คุยกับผมอ่ะเชฟดีกว่าเชฟวันนี้เชฟทำอะไรให้ อ่ะ
ไก่แซ่บ ดูสีก็รู้แล้ว
โอเคอันนี้สูตรคุณแม่ไหมหรือว่า ด้นสด
สูตรคุณปู่อะ
นี่พ็อปเรานะเดี๋ยวคนจัดพ็อปก็เนี้ยเด็กชายโอนะโอเค น้องแมนเป็นพวกพับผ้าเป็นไงมั่งตำแหน่ง
ผมดีครับผม
โอเคนะ
ครับผม
พี่เอ็มตำแหน่งอะไรเด็กเดินถือของ
เด็กถือของ
โอเค <laughs> นี่อะไรครับ หมูธรรมดาเนาะ เดี๋ยววันนี้มีเมนู ตำมะละกอนะครับ สวยๆ
แม่เมนูโปรดเน้นอย่าง พี่เสกอย่าฟ้องพวกผมนะ
ไม่ไรเราทำคลิปมาไม่ได้หวังสตังค์
อย่าฟ้องพวกผม นี่ เดี๋ยว
ไม่มันเลิกถ่ายแล้วมึงก็พูดความจริงเลย โคตรเหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยก็เหี้ยแล้วขาด ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่ว
เสือ
โอเค ดี
ชีกชิก
นาย
สวยมากสวยมากตอนเนี้ยที่กูทำ
คือตอนแรกว่าจะนอนสัก อะไรนะตีหนึ่งแล้วเนาะ แต่สุดท้ายฟ้าสว่าง
ขนาดเค็ม
มันก็ยังเหลืออยู่ไง
นะเนี่ย
แต่ปัญหาคือไม่มี
แล้วใครขับรถให้มึงอะ
เพื่อนไงพวกกัน
พลังอะไร
กำลังช้างสาร
<laughs>
โอเค
เอาสวัสดีครับอาจารย์ผู้ support ทุกอย่าง
ใครทำกะเพราหก กินเปล่า เดี๋ยวนี่ก็เป็นวันที่2ครับ เราก็จะกลับแล้วแต่ว่า
อยู่ที่ไหนกัน
แวะเห็นดูในเน็ตคาเฟ่ที่หนึ่ง ลัคนา มีของดีราคาดีมากถูก
มาทำอะไรกันครับวันนี้
เป็นก๋วยเตี๋ยวกับพวกกาแฟนะ
ครับคือ เด็กเสิร์ฟสวยครับ
<laughs> เดี๋ยวเราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวรอดูหน้าตาโอเค
นี้เขา วัด อะไรวะ
วัดถ้ำเสือใช่ไหม
วัดถ้ำเสือไม่เกี่ยวกับเขาเดี๋ยวผมดูทางขึ้นครับ
วัดถ้ำเสือ
จิบจิบนี่ครับพวกอ่อน เอาแต่บาปบุญไม่เอา
คิดแต่เบียร์คิดแต่เบียร์แต่บุญไม่คิด
ตามผมมา
ไม่
ใครเอาบุญแล้วตามผมมา
ตอนมึงขึ้นบันไดอ่ะมึงขึ้นฝั่งซ้ายสุดนะ
ทำไมครับ
กูจะดูสภาพมึงตอนขึ้นบันได
<laughs>
<laughs> กูจะนั่งขำอยู่ในรถ
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกโอเคไปเลย let's go
ไปเอาบุญกับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนจะสวยขนาดไหน
โอเค
สาธุ นี่ครับเรามาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ วิวสวยมากตรงนี้
เดี๋ยวตัดให้ดูนะ
แต่เสียดายพวก มัน ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับมันนะ เอาแต่บาปอะแต่ผมเอาบุญไงสาธุ เฮ้ยพี่ไปทำอะไรอยู่กลางน้ำ โอเช่ แต่เช้าเลยนะไอสัตว์
พี่บาพี่
พอมึงตื่นมาเล่นน้ำกันกูจะนอน
แล้วยังไง
เดี๋ยว
แล้วนี่กี่โมง
ไอ้เหี้ยมึงให้กูขับรถไอ้สัตว์กูก็ต้อง
ไม่คุณ คุยกับกล้องก่อนสิ
เอาไอ้เหี้ยก็กูบอกกล้องนี่ไง
ว่า
ไอ้เหี้ยมึงให้กูขับรถกูต้องเล่นก่อนตอนนี้เดี๋ยวกูไม่มีเวลาเล่น จำเลย